ช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามการปรับตัวของสองสาวนะคะ น้อง Aom Sushar แล้วก็น้องติ๊นาศุภนาฎค่ะ กับการเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อเตรียมตัวรับงานในระดับอินเตอร์พักสักครู่ค่ะ
Aom Sushar และติ๊นาศุภนาฎตื่นตัวรับอาเซียน เข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อสื่อสารกับแฟนคลับชาวต่างชาติ และเตรียมรับงานในระดับอินเตอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 大家好
กระแสความฮอตของนักแสดงไทยที่ไปโด่งดังในต่างแดนกำลังเป็นที่จับตามองของสื่อต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ 2 นักแสดงสาว Aom Sushar มานะยิ่ง และสาวหน้าหล่อติ๊นาศุภนาฎจิตตลีลา ที่โด่งดังควบคู่กันมาจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No ภาค 1 และภาค 2 ภาพยนตร์ไทยแนวหญิงรักหญิงที่ทำลายกำแพงการต่อต้านรสนิยมรักร่วมเพศของประเทศจีน ไปโด่งดังเป็นพลุแตกจนมีแฟนคลับมากมายทำให้ทั้งคู่ต้องเดินทางไปร่วมงานแฟนมิทติ้งกับแฟนคลับในประเทศจีน ประเทศไต้หวัน รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านแถบอาเซียนอย่างมาเลเซียและอินโดนีเซียด้วยครับ
在哪里见过你？
การเดินทางไปพบปะกับแฟนคลับชาวต่างชาติที่ต่างประเทศมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเปิดโอกาสให้พวกเขาได้รับงานในวงการบันเทิงในระดับสากลมากยิ่งขึ้นก็ได้ และด้วยเหตุนี้นะครับทำให้คนในวงการบันเทิงบ้านเราหลายคน รวมถึงน้องออมกับน้องติ๊นาหันมาใส่ใจการเรียนภาษาอังกฤษกันมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
I want to thank all the fans for your support.
I want to thank all the fans for your support.
All the fans.
All the fans.
I'll be there for sure.
For sure, sure.
ออมและติ๊นาบอกว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษของเธอนั้นอยู่ในระดับพอใช้ และถึงแม้การเดินทางไปต่างประเทศแต่ละครั้งจะมีล่ามเป็นผู้ช่วยในการสื่อสาร แต่เธอก็อยากเรียนภาษาอังกฤษที่ทั่วโลกใช้เป็นภาษาสากล เพื่ออยากจะสื่อสารกับแฟนคลับด้วยตนเอง
ยิ่งยุคนี้ค่ะ มันเป็นยุคที่แบบว่า เหมือนไร้ขอบเขตอะเราก็ มีส่วนที่จะต้องไปทำงานในต่างชาติต่างประเทศอย่างเงี้ย บ่อยมากขึ้นภาษา ก็สำคัญเหมือนประเทศเราเปิดมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็เหมือนในฐานะนักแสดงเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับกับสิ่งที่เข้ามา
ไม่ใช่เฉพาะนักแสดงเฉพาะกลุ่มนะคะ ก็คือหมายถึงคนไทยทั่วประเทศเลยก็ควรจะตื่นตัวได้แล้วกับภาษาอังกฤษนะคะ คนไทยส่วนใหญ่จะไม่กล้า อย่างตัวติ๊นากับออมเองก็ไม่กล้าค่ะ
แรกๆก็ไม่กล้านะก็เขินแล้วก็ให้ล่ามพูดแทนอะไรเงี้ย
ค่ะ
หลังๆนี่ภาษาจีนอะไรเราพูดไปเลยพูดผิดถูกเราก็พูดไปเลย
ผิดถูกเราก็พูดเพราะว่าเขาพยายามที่จะเข้าใจเราอยู่แล้วอะค่ะ
ด้านดรวาทินเฉลิมดำริชัยครูสอนภาษาอังกฤษบอกกับเราว่า ปัจจุบันมีคนในวงการ Bunterng หันมาเรียนภาษาอังกฤษกันมากขึ้น เพราะต้องการจะฝึกภาษาอังกฤษเพื่อทำงานในระดับอินเตอร์ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่มาเรียนมักอยู่ที่ความไม่มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ
มีปัญหาคือเขาไม่มั่นใจว่าจะพูดอย่างนี้ถูกไหมหรือจะออกเสียงนี้ถูกไหมหรือคำศัพท์คำนี้ควรจะใช้คำว่าอะไร เราก็แนะนำตรงนั้นไปแล้วก็ให้เขาฝึกฝนซ้ำๆซ้ำๆมันเหมือนจริงๆนักแสดงเนี่ยน่าจะง่ายนะเพราะว่าเขาสามารถที่จะท่องสคริปต์ได้เขาก็สามารถที่จะท่องสคริปต์ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
จากกระแสความฮอตที่มาเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้นอกจากจะต้องเรียนรู้ทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมแล้ว ออมและติ๊นายังใช้เวลาว่างในการเรียนรู้ภาษาที่ 3 นั่นคือภาษาจีน เพื่อใช้ในการสื่อสารกับแฟนคลับชาวจีน อย่างคำทักทายที่ฝากมาในตอนท้ายแบบนี้ด้วยครับ
很快我们就在上海见面。 I'll be there for sure. See you guys in Shanghai.
I want to thank you all the fans for your support. You are the reason why I'm here today and I'm so grateful for that. ก็เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าเร็วๆนี้นะ
เจอกันค่ะ
ธนภูมิเท้านอกรายงาน
วันนี้โต๊ะข่าวบันเทิงหมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในการใช้ชีวิตของออมนะคะ ก็จะ มีสติในทุกขณะที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ